ค่ะวันนี้บีก็จะไปที่เบอร์มิงแฮมนะคะ ก็จะไปรถไฟนะคะไปกับแม่ย่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คือเงียบมากค่ะ ไม่มีคนเลย ก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ
Then we'll get a taxi.
โอเค
We'll make our...
อ๋อ อันนี้คือ สถานีรถไฟที่อังกฤษนะคะ
Please do not leave your luggage unattended on the station. Luggage left unattended may be removed without warning or destroyed or damaged by the security services.
ค่ะวันนี้เราจะไปที่เบอร์มิงแฮมกันนะคะ ก็ขึ้นไปที่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูเวลากันค่ะ อันนี้ก็คือเวลานะคะ อันนั้นคือแม่ย่านะคะ <laughs> I take a picture.
It's a slow one.
Yeah.
Stop. Well, it's stopping, isn't it?
ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศในรถไฟนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
Well, if you want to stop, just say.
ค่ะตอนนี้ก็ถึงที่เบอร์มิงแฮมแล้วนะคะ ก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะคะในคลิปวิดีโอนี้ แต่ว่าจะให้ดูรอบๆค่ะ I just took a video. I just I just take a little bit. Sorry.
All right.
I think he drank.
We want you in our picture. It's, um,
This color look really nice.
yes, it's, it's all over Manchester. It's quite good.
Yeah.
They're new as well. They got them in Manchester.
ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆเบอร์มิงแฮมนะคะ
They're making a big hotel.
ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่า ไหร่ค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ
Big hotel. Yeah.
ค่ะ ตอนนี้บีก็เดินมาถึงที่ตลาดผลไม้ผักผลไม้สดนะคะ ก็ที่เห็นในถ้วยนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์นะคะ ทุกอย่างคือ หนึ่ง ปอนด์เลยค่ะ แล้วก็ หนึ่ง ปอนด์ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะคะ ต่อถ้วยนี้นะคะ คือจะมีไม่กี่อย่างนะคะ ที่ว่าราคาแพงมากกว่านี้ แต่ส่วนมากในตลาดนี้คือราคา หนึ่ง ปอนด์ค่ะ คือมีแต่ผลไม้ ผักผลไม้สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้คือเชอร์รี่นะคะ ที่บ้านเรานี่คือแพงมากเลยค่ะ ถ้าไปดูในเซ็นทรัลอะไรเงี้ยนะคะ ก็กล่องนึงไม่ต่ำกว่า สามร้อย สี่ร้อย นะคะ เดี๋ยวที่นี่ก็แค่ สี่สิบสาม บาทเองนะคะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่สถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ค่ะ มีความรู้สึกเหมือนเดินในสนามบินเลยนะคะ
They like pita bread.